ปลาอะไรวิ่งเนี่ย เห็นปะเห็นปลาวิ่งปะ เห็นปะ ปลาอะไรก็ไม่รู้ครับ วิ่งน้ำบานเลย ตีจากหน้า มันคือปลาอะไร ไปไหนละ กัด อุ้ยกัดเฉยเลย มีปลาช่อน เรียบร้อย มันมีวิ่งอยู่ครับแต่ว่าผมไม่คิดว่า มันจะมีอีกตัววิ่งมาสวบแล้วครับ ก็เป็นท้องนาเหมือนกันนะครับ นาเดิมเลย น้ำมันประมาณคืบหนึ่งครับเวลาปลามันวิ่งอ่ะมันเห็นหลังเลยอ่ะ เดี๋ยวว่าตัวที่วิ่งใหญ่วันเนี้ย มีตัวเล็กนะเนี่ย เอ้าหลุดพอดีเลย ตอนที่ปลาคาบวิ่งนะผมยังไม่รู้เลยว่ามันอยู่ไม่อยู่อ่ะ ก็ ถ้าเราไม่แน่ใจนะครับเราปล่อยนิ่งก่อนหยุดคันแล้วก่อนนะครับหยุดกอก่อนแล้วเราดูสายนะครับ คือถ้าสายมันนิ่ง ก็แสดงว่าบางทีมันก็อาจจะโดนแต่ว่ามันกัดแล้วมันนอนอ่ะค่อยๆเช็คนะครับถ้าสายวิ่งกันแน่นอนเลยอันนี้สายวิ่งนะครับ เม่นยางแคะนะครับ กับท้องนานะครับ น้ำมันน้อยนะครับคือการที่เราใช้เหยื่อเบาๆครับมันก็มีสิทธิ์ที่จะ ปลากัดอ่ะไม่ระแวงครับเนี่ย เม่นยางแคะนะครับไม่ตายเลย ตัวนี้ก็เป็นสีส้มนะครับเม่นยางแคระสีส้มนะครับ ลองดูนะครับคือถ้านะคนไหนที่ซื้อไปแล้ว ยางมันกดเยอะเกินนะครับมันกดแบบ body ยุบนะครับให้เอาครีมนะครับงัดตัวเบ็ดขึ้นได้นะครับ ค่อยๆงัดนะครับ จับตรงช่วงโค้งครับช่วงโค้งตรงนี้ครับ นะครับผมจะสอน คือถ้ามัน คือบางตัวแล้ว ยางครับมันโดนความร้อนโดนความเย็นบางทียางมันก็เปลี่ยนแปลงได้นะวิธีง่ายๆเลย ถ้ามันกดนะครับง่ายๆเลย เราไม่ต้องไปทำอะไรมากนะครับนี่ครับเอาครีมที่มันเป็นหน้าแบบนี้ครับ ช่วงที่มันแบบแบนๆสองฝั่งครับ นี่ครับ ใส่ไปนะครับ แล้วก็เราเนี่ยต้นนะครับผมจะใช้มือนะครับค่อยๆแบบกดครับกดอย่างเงี้ย กดตึกตึกตึกเบาๆค่อยๆกดครับตัวเบ็ดมันจะ ถอนขึ้นมา ก็ช่วยได้นะครับลองดูนะครับถ้ามันกดเกินก็จะทำให้วัดปลาติดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้ามันพอดีครับ ยังไงก็ติดนะครับเม่นยางแคะนะครับ ลองดูครับผม ไม่ผิดหวัง สุดยอดครับผม มีปลาตกใจได้เห็นปะ เมื่อกี้ปลาวิ่งอ่ะ ไปไหนแล้วเนี่ย คงไม่กัดเรามั้ง ย้ายฝั่งนี้ก็ได้ เดี๋ยวลองเปลี่ยนแผนเลยลองใช้ใบเคาะดูดิ มันก็ตรงเนี้ยน้ำลึกนะครับน้ำเริ่มลึก แต่ว่าตรงกลางๆน้ำจะตื้นนะครับ มา เหยื่อไหน หาเหยื่อไม่เจอ มีปลาวิ่งมา เอาแล้วสิเอาแล้วสิ มีปลาวิ่งมาครับแต่ว่าผมตีไม่ถึงอะ รอบนี้ต้องเดินไปใกล้ๆหน่อยเพราะว่าผมใช้เป็นแรปเตอร์นะครับ ตีให้มันขึ้นหญ้าไปให้ได้นะครับ เข้าไปใกล้เกินก็ไม่ดีนะครับ ปลามันจะแตกตื่น บอกได้คำเดียวว่าพลาดแล้วนะครับ ตีใส่น้ำเฉยเลย โอ้ยดันน้ำดันน้ำ ดันน้ำ ปั๊บ เรียบร้อย ไม่พลาดนี่นะ รีบไปขึ้นก่อนเดี๋ยวหลุดเฮ้ยจะหลุดแล้ว ปลาจะหลุด โอ้โหเกือบไป โอ้โห ตอนที่เยี่ยมาเมื่อกี้นะมันมีปลาตรงเนี้ยตัวนึงด้วยเนี่ย วิ่งน้ำขุ่นเลยอะเนี่ย ปลาน้ำเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เกือบหลุด เนี่ยครับ ตัวเบ็ดมันถอนนะครับ สาเหตุที่ปลามัน ดิ้นดิ้นแล้วชอบสะบัดหลุดนะครับ แบบนี้เลยนะครับ สะบัดไปสะบัดมานะครับ ก็จะทำให้ปลาเนี่ย มันถอนตัวเบ็ดได้นะครับ คือแรงสะบัดมันอ่ะคือ มันสะบัดหลายทีจัดนะครับแล้วก็ พอสะบัดเยอะๆมันก็แบบ ตึกไปตึกมาครับ แล้วเงี้ยงมันก็แบบนะครับ ยิ่งตัวเบ็ดเล็กเงี้ยงมันก็เล็กตามธรรมชาตินะครับ แค่มันสะบัดไปสะบัดมาก็ทำให้แบบ ดิ้นหลุดได้แล้ว ถ้าวัดไม่เข้าก็มีโอกาสหลุดสูงเลย อุ้ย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  แรปเตอร์ใบเคาะนะครับแรปเตอร์ก็กาดนะครับน้ำน้อยๆลองหยิบมาใช้ดูครับ วิ่งไล่ออกมากัดเลยครับปลามันอยู่ในป่านะครับ นี่ครับ แหลมเลยครับผม ปลาช่อนท้องนานะครับ นี่ครับ แรปเตอร์สีเขียว สีเขียวนะครับ ใบเคาะนะครับก็ คือลองแล้วก็โอเคครับใช้ได้ครับท้องนาตรงนี้นะครับเพราะว่าบางทีเราตีเหยื่อเบาไม่กัดแล้วเราลองเปลี่ยนเหยื่อนะครับมันก็มีสิทธิ์ที่จะโดนครับเหมือนตอนนี้เลย ไม้ตายขั้นสุดยอด แรปเตอร์ครับ คือผมอะจากที่สังเกตนะครับไม่รู้เลยว่าตรงไหนมันจะมีปลา เมื่อกี้ตอนที่ลากมานะครับมัน ปลามันดิ้นแล้วปลาตรงเนี้ยมีตัวหนึ่งอะ มัน ว่ายหนีครับน่าจะไซส์พอกันเลยนะครับ โอ้เด็กแว้น รถแล้วแรงรถแรง ลั่นเลยครับ โอเคครับผมแรปเตอร์นะครับ ลองดูครับผม เคาะเบาๆครับลากช้าๆครับผม มีเท่าไหร่ก็หมด ยอดอีกแล้ว
ถ่ายไหม